ฝันเห็นดอกบัว ฝันเห็นดอกบัว สามารถทำนายได้ว่า คุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต โชคลาภต่างๆที่คุณรออยู่ ก็จะเข้ามาในช่วงนี้ แต่การที่คุณมีเรื่องที่ดีมากๆ ก็อยากให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทด้วย มันทำบุญทำทาน เพื่อสะสมบุญบารมี ให้พอกพูนมากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นเรื่องดี เรื่องการเงินการงาน จะมีโชคทางการเงิน หรือมีลาภลอยในช่วงสั้นๆ แต่ก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดอย่าประมาท ช่วงนี้รายรับรายจ่าย อย่าให้คนอื่นดูแลให้ เพราะอาจจะโกงเงินคุณไปได้อย่างง่ายๆ ธุรกิจต้องอาศัยผู้ใหญ่ คอยเป็นที่ปรึกษา หรือดูแลผลประโยชน์ให้ งานจึงจะไปได้ดี การงานของคุณประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่คุณต้องใช้ความพยายามของตัวเองเข้าช่วยเป็นอย่างมาก ถึงจะออกมาดีได้ บางทีคนที่สนิทกัน ก็อาจจะทำร้ายคุณได้ ไม่ควรฝากงานที่สำคัญต่อชีวิตคุณให้คนอื่นทำ จะมีปัญหาตามมาได้ แม้นคุณจะสามารถแก้ไขได้เป็นอย่างดี แต่ก็ทำให้เสียเวลา เสียพลังงานไปโดยใช่เหตุ ด้านการเงิน ถ้ามีการฟ้องร้อง หรือเรียกร้องกันอยู่ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ จนคุณได้รับเงินในส่วนที่ควรจะได้คืนมา เรื่องความรัก คนโสด อดใจรอหน่อย เพราะช่วงปลายปีนี้ มีแววได้โคแก่มาเป็นคู่ ใครที่ชอบมีความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น ช่วงนี้จะรู้สึกร้อนรุ่ม เพราะกลัวความลับถูกเปิดเผย ความรักของคุณค่อนข้างห่างเหิน ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นัก คนโสดช่วงนี้จะไม่ค่อยเหงาสักเท่าไหร่ เพราะมีคนคอยเข้าหาคุณตลอดเวลา ทั้งคนที่รู้จักอยู่แล้ว และคนแปลกหน้าที่ไม่เคยเจอ คุณอาจจะยังไม่ได้ต้องการคนรักในเร็วๆนี้ แต่การมีเพื่อนมีคนคุยด้วย ทำให้คุณรู้สึกดีไม่น้อย คุณจะแฮปปี้จนเพื่อนๆรู้สึกอิจฉา คนที่มีคู่แล้ว ต้องระวังคำพูดของตัวเองให้ดี การที่คุณเอาอารมณ์อยู่เหนือเหตุผล จะทำให้คุณพูดจาทำร้ายจิตใจของคนรักได้ ซึ่งทำให้เกิดความแตกแยก บาดหมางใจกันแน่นอน ถ้าพูดไปแล้ว คุณก็ควรเข้าไปขอโทษ และปรับปรุงตัวเอง เลขเสี่ยงโชค ศูนย์แปดเก้า ศูนย์ศูนย์ แปดแปด เก้าเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าแปด แปดเก้า ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ